สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการตรวจสภาพรถยนต์ออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอลของ ANC Broker กันค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อหรือแจ้งทำประกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการตรวจสภาพรถยนต์ค่ะ เจ้าหน้าที่ของ ANC ก็จะส่งลิงก์การตรวจสภาพรถยนต์ออนไลน์มาให้เราผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ขั้นตอนการตรวจสภาพรถยนต์ออนไลน์ก็ง่ายๆ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดเข้าลิงก์ที่เราได้รับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ กดเริ่มวิดีโอเพื่อรับการสนทนาแบบวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ กดยอมรับข้อตกลงการใช้งานของระบบค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็เริ่มทำการตรวจสภาพรถยนต์ออนไลน์ทั้งถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอให้เป็นไปตามมาตรฐานของแต่ละบริษัทประกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ทุกคนก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนถ่ายด้านหน้ารถยนต์ให้หน่อยค่ะ
ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ไม่สามารถวางสายเองได้ค่ะ ต้องให้ฝั่งเจ้าหน้าที่ของ ANC เป็นฝ่ายวางสายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนกับการตรวจสภาพรถยนต์ออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอลของ ANC Broker ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วใช่ไหมคะ เหมาะกับการใช้ชีวิตในยุคนี้เลยค่ะ ที่ทุกอย่างดำเนินไปด้วยเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ